เนาะบางคนก็บอกว่าบ่คิดฮอดลูกติจังสันจังสี่ ให้ลูกอยู่ต่างประเทศจังสันจังสี่ โอ้ยนางบีอยากจะบอกนะคะว่า หมู่เจ้าอ่ะ หลายๆคนน่ะ ไม่ได้หมายถึงทุกคนนะคะ หลายๆคนก็เหมือนกันแหละค่ะ ให้ลูกอยู่กับพ่อกับแม่อยู่บ้านนอก เจ้าเขาไปเฮ็ดงานในเมือง คุณไปทำงานอาจจะไปทำงานในกรุง จากบ้านเกิดเมืองนอนไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัด เหมือนกันแหละค่ะ ปีหนึ่งเจ้ากลับบ้านไปจากเทือสองเทือสามเทือ ปีหนึ่งก็ได้เจอลูกแค่สองครั้งสามครั้งคือกันค่ะ ลูกนางบีอยู่ต่างประเทศเหมือนกันค่ะ ดีไม่ดีนางบีเจอลูกบ่อยกว่าด้วยซ้ำนะคะ บางคนว่าอุ้ยคือให้ไปได้ทำไมถึงให้ลูกไปอยู่นู่น ไปมาหาสู่ลำบากบ่ลำบากหรอกค่ะนางบีมีตังค์นะคะนางบีอยากบินไปตอนไหนก็ได้นางบีซื้อตั๋วเครื่องบินให้ลูกบินมาก็ได้ค่ะ อีหลีค่ะ ไม่ได้เว่าไงแต่นี่คือเรื่องจริงนะคะมุเจ้าขา คุณก็บางคนบอกโอ้โห บางคนคือแบบว่าว่าให้นางบีนะคะ ในกรณีที่แบบว่าว่าให้นางบีว่าจิตใจทำด้วยอะไรทำไมไม่คิดถึงลูกทำไมถึงปล่อยให้ลูกไป มึงอย่าสิรู้ดีเหตุผลของกูนะคะนางบีอยากจะบอกแบบนี้นะคะ คือแบบว่า ประมาณแบบว่า เอาไปอยู่จังสั่นโอ้โห คือสิบ่คิดฮอดลูกเนาะเจ้าทำใจได้เนาะ เอ้ยเจ้าของก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะ เจ้าของก็เหมือนกันแหละ ตัวเองเอาลูกไว้ที่บ้านกับพ่อกับแม่ ตัวเองไปหาทำงานต่างจังหวัดได้กลับในช่วงเทศกาล ก็ได้เจอลูกแค่ช่วงเทศกาลแค่ไม่กี่วันเหมือนกันแหละค่ะ ได้เจอช่วงเทศกาลได้อยู่กับครอบครัว5 วัน4 วัน5 วัน ปีหนึ่งนะคะ4 วัน5 วันสมมุติว่ามีวันหยุด4 ครั้งอย่างเงี้ยเทศกาลใหญ่ๆสัก4 ครั้งนะคะ4 5 20เต็มที่20วัน นะคะ เต็มที่20วัน ปีหนึ่งอ่ะได้อยู่กับลูก เหมือนกันค่ะ แต่ไม่เหมือนค่ะ
กูได้เว้าบ่ลิกับเมียกู
ไม่เหมือนนะคะ เพราะว่านางบีนะคะ ลูกมาหาทีนึง
สวัสดีครับหมู่เจ้าไอซิตี้ครับนะโมโด
นะคะลูกมาหาทีนึงอยู่กับนางบีเป็นเดือน อย่างไม่ได้อยู่เลยอย่างน้อยๆเลยคือ15วัน แล้วปีหนึ่งนางบีเจอกันกับลูกนะคะ3 ครั้ง
มึงแก๊ส
บางปี4 ครั้งโน
กดกู
บางปี3 ครั้ง บางปี4 ครั้งพ่วนน่ะ
จุบกู
นะคะ อย่างต่ำๆเลยนะคะมุเจ้าขาปีหนึ่งนางบีได้อยู่กับลูกอ่ะ60วันค่ะ หลายกว่ามุเจ้าที่แบบว่าให้นางบีมากกว่าพวกคุณที่อยู่ที่นี่ แต่ลูกไว้ที่บ้าน
ลุก
นะคะ แต่ลูกไว้ที่บ้านให้พ่อให้แม่เลี้ยง ไม่ผิดนะคะ คุณไม่ผิดค่ะ แต่คุณแบบว่าถ้าบางคนคือแบบว่ามาตัดสินนางบีนะแหม มาตัดสินนางบีว่านางบี เห็น บ่เห็นไม่รักลูกอย่างสินะอย่ามาตัดสินนะคะ เอาจริงๆจริงไหมล่ะคะมือเจ้าขาแม่นบ่ล่ะ ปีหนึ่งนางบีอ่ะได้ใช้เวลาอยู่กับลูกมากกว่าพวกคุณที่อยู่ในนี้แล้วเอาลูกไว้ที่บ้านแล้วไปทำงานกันมากกว่า อีหลีค่ะ อีรถเอาโกโก้ฟาดด่ากู บอกกิน ขอยังน้ำนะ เผ็ด สองกล่องนะคะมุเจ้าขาซื้อ2กล่องราคา580ส่งให้คุณฟรีค่ะ ส่งให้คุณฟรีแค่นั้นยังไม่พอนะคะ ส่งให้คุณฟรีแค่นั้นไม่พอค่ะยังมีแถมให้อีกกล่องนึง
He's come on me.
วางลง
เอ๊ะ
ยิงรถทำ
นี่
เอาลองบังที่ละ
อยู่นี่
ลองโยนมาที่ละลองโยนมาที่ละ สิวางหรือบ่วาง
ทุบ
วางลง
ทุบ
อย่าสิทุบ เดี๋ยวถอดบอกสติกบอกน้อง กูสิตบทุบมันพุ่นน่ะ ทุบมันพุ่นน่ะ
No. เราอยากกินกาแฟบ่
บ่อยากกินแล้วกินแล้วทุบมันพุ่นน่ะ
No.
ว้าย ทำจากครีมมะพร้าว สติ๊กมึงบอกน้องเหรอ มึงบอกน้องสิ
Yeah, not that is really hurt.
Yeah, but you have to look. You should not teach her to hurt me.
No, I not do that.
เอาไปจัดการบักสติ๊ก เอาไปเลย จัดการมัน มึงเห็นเห็นน้องห้องไห้ you make her cry.
You make her cry with your bloom like that. No one do that.
Because you tell her to hurt me.
No.
มึงบอกให้น้องตีกูเดี๋ยวสิตีหัวควายมึง
หมูเจ้า หมูเจ้า
หนูอย่าให้
กันบุบุก้อยหมูเจ้าตาย หมูเจ้าตาย
You have to make her stop to cry. บักสติ๊กเฮ็ดน้องห้องไห้
ไอซิตี้ของเป็นไงจิงโกสคน มึงกับกูดีว่า
ไอ้สติ๊กสีห้องเพลงกลอมบัดนี้เอา
กูบ่อยากฆ่าใคร บ่ขอขาดน้ำใจ น้ำใย หักกะได้ กะเกา
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เฮ็ดดีๆวู้
มึงบ่มีสัญญาม หูบ่ ชอบบ่ โอเคห้องเป็งเด้อ กับจิงโกส
ห้องเป็นหุ่นดีได้นะคะมุเจ้าค่ะ
ที่เชียว
เอาดีใจละบัดนี้
มึงกับกูดีว่า
เอาห้องเพลง
กูบ่อยากฆ่าใคร บ่ขาดน้ำใหญ่น้ำใหญ่ให้กัน
เอา บทสิใจดีก็ใจดี เอา ส่งกูนี้พร้อม
กะเกา มึงบ่มีสัญญา
กูไปบักฮามึง
ของเป้งของเป้ง ของเป้ง คำมือนี้มึงบ่มี
เจ้า
สัญญาของเป้ง
เอ้า
ของเป้ง
เออ เออว่ะ เจ้า เอ้าคนที่ดีก็ดีค่ะ
ผู้เดีย วโอ้ บ่อยากอกหักบ่อยากกินต้มไก่
เจ้า
บ่อยากเสียใจบ่อยากกินเหล้าขาว
เจ้า
บ่อยากพบตักบ่อยากไปดึงดาว บ่อยากกินเหล้าขาวบ่อยากกอดสาวเจีย
เอ้ย
โอ้
เออนะ ก่อนสุกนั่งหนีหนี
ของเป้งของเป้งของเป้งโอ
เออ้ เจ้า เจ้าโกโก้ซื้อสองแถมหนึ่งค่ะ
บ่อยากเว้าหยังนำไผ บ่อยากเสียใจซ้ำซ้อน
เจ้า
ตอนบ่อยาก
บ่อยากสดต้มไก่ฮ้อนๆกับผู้ใดโอ้
ผู้ใด
เออ
ทางมือนี้มึงบ่มีสัญญาของเป้ง
เจ้า เจ้า
ที่มึงเคยบอกกูว่า
ของเป้ง
สิฮักแต่กู
ผู้เดียว โอ้ บ่อยากอกหักบ่อยากกินต้มไก่ บ่อยากเสียใจบ่อยากกินเหล้าขาว
บ่อยาก
ภาพตัดบ่อยากไปดึงดาว ไปชิมากนัก
บ่อยากกินเหล้าขาว
บ่อยากกอดสาวเจีย
เครียดเลย
บ่อยากอกหักบ่อยากของเป้งของเป้งของเป้ง
เจ้า
ของเป้ง
อะไรเนี่ยนะเย้ ยิ้มแล้วเก่งจังเลย
บ่อยากเสียใจบ่อยากกินเหล้าขาว
เอาลูกช่วยด้วยรถนะจ๋า รถ
Because of มึงแหละ
บ่อยากภาพตัดบ่อยากไปดึงดาว
มดกัดกู
เอาเต้นลูกเต้นเต้น
ของเป้งของเป้ง
บ่อยากกินเหล้าขา
มดกัดกู
ว บ่อยากกินเหล้าเสือ
เป้ง ครับครับครับ
วัน
นี่
อีกแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปรถไปก่อน
He mad now because of you.
เอ๊ะบักฮานี่
พบกับหมอแคนรูปงามครับ จากอำเภอบ้านไร่อุทัยธานีครับ
เจ้า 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 เอารถเอา
โอ้โห เอวดีเลย
นางบีเสร็จน้ำลายไห้ยิงรถเครียด เอาเบิ้งกับไอ้สติ๊ก เชอะ เชอะ ฮึบ
Not yet.
เครียด นางบีเสร็จน้ำลายให้เพิ่นค่ะเพิ่นเครียด เอ้ยนะคะรอแท้ ไอ้สติ๊กคือรอแท้นางบีเป็นคุณแม่ลูกสามอันนี้คือสามีนางบีอวดผัวค่ะไม่มีอะไรจะอวดอวดแค่ผัวได้ละค่ะ ชะ เอ้า เดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดหัวอีกเด้อ
หืม
I will take you go do หัว
เนียงหัว
เป็น
Fence?
Yes
No, I need to work.
นั่นมึงเกิดจังซี่แล้วนี่โอ้จับผิดขอโทษ
จับอีก
บ่จับอีกดอก
อ้าว
เฮ็ดดีๆ
โอ้ยมันไม่ทำอะไรเลย
ยิงรถเครียด ยิงรถเพิ่นเครียด ไอ้สติ๊กเอ้ย ไอ้ไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้น ผู้ใดตี มือใดตี เดี๋ยว
Yeah, egg!
So you not tell her to do that.
No, I said to God Mungle.
มึงไม่ได้บอกให้กอดกู บอกสติ๊กบอกให้นางบีบอกให้หญิงรถกอดหรือบอกให้หญิงรถตี You not gonna complain when I hurt you.
Don't make her cry.
มึงแหละมักเฮ็ดให้น้องห้องไห้ เดี๋ยวเถอะ จัดการมันเอาอีก ต่อยมันไปแห้งๆอีก เออ เอาอีก ผัว
Stop
เอาอีก
cry. Oh my
โอ้โห เดี๋ยวมึงโดนตาบอกสติ๊ก
Oh my God, you touched my eye.
นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยนอสวัสดีค่ะ